มาดูสายตำแหน่งปลั๊กจานจ่ายกัน วันนี้ผมได้มีโอกาสได้เปลี่ยน สาย เปลี่ยนปลั๊กจานจ่ายนะครับ ปลั๊กจานจ่าย ลองดูตามพินเอานะครับ นี่นะครับ ตามพิน ดูตัวล็อกนี้ ตัวล็อกนี้เอาไว้นะครับ ตัวล็อกจะอยู่ฝั่งขวานะครับ หันหน้าเข้าหารถ อันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวจะอยู่ด้านใน นะ สีขาวจะอยู่ด้านใน สีขาวจะอยู่ด้านใน อันนี้สีดำ อันนี้สีน้ำตาลคาด แดง สีน้ำตาลคาดแดงนะครับ อันนี้สีน้ำตาลคาด เขียวนะครับ คาดเขียว อันนี้คือสีดำเส้นใหญ่นะครับ สีดำเส้นใหญ่ คาดแดงนะครับ อันนี้สีดำล้วน นะ สีดำล้วนก็ดูตามพินนี้เอา ดูตามพิมพ์เดิม แล้วก็หงายปลั๊กมาให้ตรงตำแหน่งกัน แล้วก็ เชื่อมกันทีละเส้นนะ กล้องอาจจะเห็นไม่ชัด ก็ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะ ก็ตามพินนี้เอาที่ใครปลั๊กแตกปลั๊กอะไร ต่างๆเยอะแยะมากมายนะ ดูตามสีเอานะ อาจจะมองเห็น ดูตามสีเอา ตัวล็อก จะอยู่ฝั่ง ด้านขวานะครับ ตัวล็อกถ้าหันหน้าเข้าหารถ หันหน้ายืนเข้าหาหน้าหม้อน้ำนะครับ จะอยู่ด้านในรถนะครับ ด้านขวานะครับ ตัวล็อกเนี้ยสังเกตตัวล็อกนี้นะล็อกจะอยู่ด้านใน เนี่ยตัวล็อกเนี้ยจะอยู่ด้านใน เส้นสีขาวคือเส้นแรกเลย ดูกันเอาไว้เป็น ตัวอย่างหรือ ใครที่ปลั๊กแตกแล้วเรียงไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ กลับย้อนคลิปดูวิดีโอของผมเอาไว้เป็นแนวทางกัน นะ อันนี้ปลั๊กจานจ่าย ดูกันชัดๆ ดูกันชัดๆนะ เพื่อไว้กันเป็นแนวทาง เนี่ย ขาว ดำ น้ำตาลคาดขาว นะ แล้วก็สีน้ำตาล คาดเขียวนะ อันนี้สีดำเส้นใหญ่ สีดำเส้นใหญ่ สีดำเส้นใหญ่ ดำเส้นใหญ่คาดขาวนะ อันนี้สีดำล้วน นะ แค่นี้เอาไว้กันเป็นแนวทางนะครับพอดี วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ มาเปลี่ยนปลั๊กจานจ่ายนะเอาไว้กันเป็นดูแนวทางนะครับอย่าให้ปลั๊กแตกให้กรอบ ก็หมดตามอายุการใช้งานนะปลั๊กจานจ่ายเนี่ยกรอบหมดแล้วให้ดู บี้นิดเดียวแตกหมดเลยเห็นไหม กระจุยกระจายหมดเลย อีกหน่อยก็ พินตัวเนี้ย ก็หลุดออกจากกัน เกิดอาการช็อตเป็นต่างๆนานา หากล่อง ECU ทุกอย่างครับหรือว่าปลั๊กหลุดขับไปแล้วปลั๊กหลุด เครื่องดับกลางอากาศก็เป็นไปได้หมดครับหรือว่า สายน้ำมันตรงจานจ่ายเข้าซึมเข้าไฟเดินไม่สะดวก ก็เป็นไปได้หมดนะครับ เนี่ยดูกรอบไปหมดแล้วดูขนาดเอามือบี้นิดเดียวแตกหมดเลย นะปลั๊กจานจ่ายเอาไว้กันไปดูแนวทาง ของใหม่ ถ้าใคร ยัดแล้วไม่เข้าให้ ยัดเข้าไปแรงๆนะครับพินตัวเนี้ยมันอาจจะ ยัดมันอาจจะฟิตอยู่มันอาจจะฟิตอยู่นะครับพินตัวเนี้ย มันอาจจะฟิตอยู่ เราก็ยัดให้เข้าล็อกดังกรึบนะ ยัดเข้าไปแรงๆมีขายนะครับปลั๊กตัวนี้จัดให้ลูกค้า เอาไว้กันเป็นดูแนวทางเอาไว้ซ่อมบำรุง อันนี้สายหัวเทียนของผมก็จัดให้ลูกค้านะครับ สายหัวเทียน กับคอยแยกตำแหน่ง ยึดสามารถที่จะมายึดไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับดูนะครับ เนี่ย น็อตเบอร์12นี่ครับด้านในเนี้ยน็อตเบอร์12นะครับปลั๊กจานจ่าย หรือว่าจะยึดตรงกอง หรือว่าจะยึดตรงนี้ถ้าสายหัวเทียนมันยาวพอหรือว่าจะยึดตรงนี้นะครับ ไปได้หลายจุดนะ อ่ะเอาไว้กันเป็นแนวทางนะ ใครที่ปลั๊กแตกอะไรแตกเดี๋ยวคุณขับกลับย้อนมาดูวิดีโอของผม ใครสนใจ สายหัวเทียนผมก็มีขายนะครับ800 บาท พร้อมส่งกันไปเลย นะหรือว่าพร้อม หัวเทียนของผมก็เป็นของ NGK นะครับ หัวเทียนเข็ม เอาไว้กันไปดูกันในแนวทาง